วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องลี้ลับและปริศนาที่หลายคนไม่เคยรู้ เกี่ยวกับวัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดที่เป็นศูนย์กลางจิตใจและความศรัทธาของชาวไทยมาช้านาน แต่เบื้องหลังความงดงามและศักดิ์สิทธิ์นั้น มีเรื่องเล่าขานลึกลับที่ชวนขนลุกอยู่มากมาย เรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ ความเชื่อและตำนานที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปี เชิญติดตามกันครับ วัดพระแก้ว ถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่ง เพื่อประดิษฐานพระแก้วมรกต พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาติ วัดแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนทุกยุคสมัย แต่ท่ามกลางความสง่างามนั้น มีเรื่องเล่าลึกลับที่ผู้คนในอดีตไม่ค่อยกล้าเอ่ยถึง หลายคนที่เคยไปเยี่ยมชมวัดพระแก้ว เล่าว่าเคยเห็นเงาดำหรือเงาคล้ายคนลอยอยู่ภายในโบสถ์ในช่วงเวลาค่ำคืน บางครั้งเงานั้นเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินสำรวจรอบโบสถ์ แต่เมื่อพยายามเข้าไปดูกลับไม่มีใครอยู่จริงๆ นักท่องเที่ยวบางคนบอกว่า ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ที่เหมือนเสียงคนพูดภาษาบาลี หรือสวดมนต์ในความมืด ซึ่งไม่มีใครกล้าหันกลับไปมอง มีตำนานเล่าว่า พระแก้วมรกตไม่ใช่แค่พระพุทธรูปธรรมดา แต่ถูกสาปด้วยคำสาปโบราณ ในอดีต เมื่อกรุงเก่าอยุธยาถูกโจมตี พระแก้วมรกตถูกอัญเชิญไปยังวัดพระแก้วในกรุงรัตนโกสินทร์ และมีข่าวลือว่า ผู้ใดที่ทำลายหรือดูหมิ่นพระแก้วมรกตจะต้องพบกับภัยพิบัติอย่างไม่คาดฝัน มีบันทึกเหตุการณ์หลายครั้งที่บุคคลสำคัญ หรือผู้ที่มีอำนาจที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสม ถูกกล่าวหาว่าได้รับคำสาปหลังจากไม่เคารพพระแก้วมรกต แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่นี่คือหนึ่งในตำนานที่ทำให้วัดพระแก้ว ยิ่งมีความลี้ลับและน่ากลัว ชาวบ้านและผู้ที่ทำงานในวัดเล่าว่า บางคืนหลังเที่ยงคืน จะได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นมาจากโบสถ์แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ เสียงระฆังนั้นไม่เหมือนเสียงระฆังปกติ แต่มันดังและแหลมจนทำให้หลายคนรู้สึกขนลุก บางครั้งเสียงนี้ก็ดังติดต่อกันหลายคืน มีความเชื่อว่าเสียงระฆังนี้เป็นสัญญาณเตือนภัย หรือเป็นการติดต่อจากวิญญาณผู้ปกป้องวัดพระแก้ว ในบางครั้งของพระราชพิธีสำคัญที่จัดขึ้นภายในวัดพระแก้ว มีเหตุการณ์ที่บรรดาผู้ร่วมพิธี เห็นภาพเงาคนหรือแสงประหลาดลอยอยู่เหนือพระแก้วมรกต บางคนถึงกับกล่าวว่า เห็นร่างของพระเจ้าแผ่นดินในอดีต หรือบรรดาเจ้าหน้าที่วังเก่าที่ยังคงคุ้มครองวัดแห่งนี้อยู่ เหตุการณ์เหล่านี้ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ และยังคงเป็นปริศนาเรื่อยมา มีตำนานเล่าถึงประตูไม้โบราณที่ตั้งอยู่ในสวนลับของวัดพระแก้ว ผู้ดูแลวัดบางคนเคยบอกว่า ในช่วงกลางคืน ประตูนั้นจะเปิดเองโดยไม่ทราบสาเหตุ แม้ว่าจะล็อกแน่นหนาแล้วก็ตาม และบางครั้งก็มีเสียง กุก กัก เหมือนมีใครกำลังเดินผ่านทางนั้น ผู้ดูแลวัดเก่าๆ จึงมักไม่กล้าเข้าไปตรวจสอบในเวลาค่ำคืน เรื่องลี้ลับเหล่านี้แม้จะฟังดูน่ากลัวและเหนือธรรมชาติ แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อและวัฒนธรรมไทย ที่ผูกพันกับวัดพระแก้วมาอย่างยาวนาน บางเรื่องอาจจะเป็นเพียงความฝันหรือจินตนาการ แต่บางครั้งก็อาจมีเหตุการณ์ที่ยากจะอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้วัดพระแก้วไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและเรื่องราวน่าค้นหา ถึงแม้ว่าวัดพระแก้วจะเต็มไปด้วยเรื่องลึกลับและตำนานน่ากลัว แต่ก็ยังคงเป็นหัวใจของความเชื่อและศรัทธาของคนไทย ทุกยุคทุกสมัย เรื่องเล่าเหล่านี้เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน และทำให้เรารู้สึกถึงความมหัศจรรย์ที่ยังคงหลงเหลือในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ถ้าคุณมีโอกาส ลองมาเยี่ยมชมวัดพระแก้วในเวลาค่ำคืน อาจจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ไม่เหมือนใคร